โครงการที่เราร่วมมือกับกลุ่มวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้นะคะจริงๆในภารกิจหนึ่งของวิทยาลัยชุมชนนะคะเราจะมีภารกิจในส่วนของโครงการที่เรียกว่าการเสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชนซึ่งในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะคะวิทยาลัยชุมชนได้รับการประสานจากทางกลุ่มวิสาหกิจคุ้มเพชรโกโก้แล้วก็ทางหอการค้าจังหวัดสระแก้วในการร่วมพัฒนาโครงการของผลิตภัณฑ์โกโก้ของวิสาหกิจค่ะแล้วเข้ามาตั้งแต่ปีที่แล้วโดยการเริ่มการทำงานของเราเนี่ยเราจะมาดูว่าชุมชนเนี่ยเขามีความต้องการในการพัฒนาอย่างไรสิ่งที่เราทำกับชุมชนเนี่ยซึ่งหมายความว่าเราจะทำงานคู่ขนานกับชุมชนคือใช้หลักการในการร่วมคิดร่วมทำและร่วมเป็นเจ้าของนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราทำเนี่ยเราจะสร้างนวัตกรรมหรือสร้างนวัตกรให้กับชุมชนด้วยชุมเมื่อเราถอยตัวออกไปเนี่ยชุมชนจะเข้มแข็งและยั่งยืนสามารถพัฒนาตัวเองต่อไปได้อย่างยั่งยืนค่ะสิ่งแรกเนี่ยนะคะที่เรามาในปีงบประมาณที่แล้วนะคะเรามาร่วมกับชุมชนแล้วก็ดูว่าชุมชนเนี่ยเขามีผลิตภัณฑ์อะไรอยู่แล้วบ้างมีฐานอะไรแล้วก็เขาต้องการพัฒนาอะไรต่อยอดซึ่งในปีที่แล้วเนี่ยเราทำอยู่สองเรื่องก็คือมองว่าการต่อยอดผลิตภัณฑ์โกโก้เนี่ยเพื่อเพิ่มมูลค่าขึ้นไปเราทำในเรื่องของอาหารแล้วก็ทำในเรื่องของเวชสำอางนะคะในปีที่แล้วก็จะเป็นเรื่องของนูโทล่าเนยถั่วจากช็อกโกแลต จากโกโก้ของวิสาหกิจแล้วก็จะมีเรื่องของช็อกโกแลตในรูปทรงต่างๆนะคะและอันที่สองเนี่ยเราทำเรื่องเวชสำอางซึ่งจะมีทั้งเรื่องของโลชั่นสบู่แล้วก็ลิปมันแล้วก็ตัวสครับต่างๆที่เราทำเป็นฐานในสิ่งแรกที่เรามองก็คือว่าถ้ายังไม่ได้มาตรฐานในการจำหน่ายสิ่งหนึ่งคือชุมชนได้ใช้ได้มีเศรษฐกิจหมุนเวียนอยู่ในชุมชนคืออยู่ในฐานของเศรษฐกิจพอเพียงคือทำเองใช้เองแล้วก็ขายต่อไปในอนาคตค่ะปีนี้แต่เราทำต่อเนื่องคือกำลังจะเอาผลิตภัณฑ์ที่เราทำไว้เนี่ยเข้าสู่มาตรฐานการผลิตก่อนไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานมผชหรือมาตรฐานอย.ซึ่งจะเป็นการขับเคลื่อนในหน่วยงานของของปีนี้ที่เราขับเคลื่อนต่อแล้วก็จะมีงานตัวใหม่นะคะที่เราเปิดขึ้นมาซึ่งความต้องการของกลุ่มเนี่ยกลุ่มต้องการพัฒนาผลิตภัณฑ์โกโก้แบบครบวงจรก็คือว่ามองว่าการทำงานของโครงการเนี่ยทำงานในแนวของ บี ซี จี คือขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมจะไม่เหลืออะไรทิ้งไว้ในชุมชนหรือสิ่งแวดล้อมอีกนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยมองว่าโกโก้หนึ่งต้นเนี่ยเขาสามารถเก็บเงินสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนได้ที่อะไรบ้างนะคะปีนี้ก็คือเนื่องจากว่าเราทำอาหารแล้วเราทำเวชสำอางแล้วเราจึงเอาส่วนอื่นๆของโกโก้เนี่ยมาพัฒนากลับเพื่อให้เกิดเศรษฐกิจกลับสู่ชุมชนนะคะเรามองที่ใบโกโก้มองที่เปลือกโกโก้ที่เป็นส่วนที่เหลืออยู่นะคะงานแรกที่เราลงมาเราทำเรื่องผ้ามัดย้อมนะคะผ้ามัดย้อมสีจากใบโกโก้เปลือกโกโก้ซึ่งจะเห็นงานอยู่อยู่ตรงนั้นนะคะซึ่งตรงนี้ผลิตภัณฑ์ได้ทำแล้วก็จำหน่ายไปในระดับหนึ่งแล้วในเป็นของขวัญปีใหม่นะนะคะส่วนตัวที่สองก็คือตัวเปลือกโกโก้เนี่ยชุมชนมีฐานอยู่แล้วเรื่องเอาเปลือกโกโก้เนี่ยมาทำเป็นแผ่นหนังแต่แผ่นหนังเนี่ยโดยตัวคุณภาพของแผ่นหนังเนี่ยยังไม่เข้า สู่มาตรฐานของการที่จะทำเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นใหญ่พวกกระเป๋าหรือพวกอะไรด้วยด้วยคุณภาพเนี่ยยังไม่ถึงเราก็เลยจากแผ่นหนังที่ชุมชนทำเป็นอยู่เราก็เลยพัฒนาเป็นงานที่ เล็กลงมานะคะก็ทำในเรื่องของของที่ระลึกก็ทำเป็นเรื่องของเข็มกลัดของตุ้มหูซึ่งจะเห็นอยู่ว่าวันนี้เราทำโครงการพัฒนาผลิตภัณฑ์เครื่องประดับจากแผ่นหนังจากเปลือกโกโก้ค่ะ
มาสอนให้กับชาวบ้านในการรู้กรรมวิธีกระบวนการในการทำ
ใช่ค่ะแล้วเขาก็ต้องสามารถผลิตและทำต่อเนื่องได้เราเราไม่ได้สอนสอนเสร็จแล้วเรากลับเราสอนเสร็จเราจะกลับมาเทรนจนกว่าเขาจะทำได้แล้วเขาก็ผลิตแล้วก็จำหน่ายต่อไปค่ะก็เป็นการขับเคลื่อนคือช่วงว่างจากการลงแปลงช่วงว่างจากการทำ ผลิตภัณฑ์จากโกโก้ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์หลักไม่ว่าจะเป็นเมล็ดแห้งหรือเป็นพวกช็อกโกแลตต่างๆเขาก็จะมีอาชีพเสริมอีกตัวหนึ่งที่เป็นเสริมเข้ามาก็คือในการทำงานหัตถกรรมไม่ว่าจะเป็นการย้อมผ้าหรือจะเป็นเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์จากแผ่นหนังค่ะอันนี้เราจะเพิ่มมูลค่าสูงขึ้นค่ะแล้วก็อันนี้จะเป็นเทรนด์ใหม่อีกเทรนด์หนึ่งก็คือเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับคนที่ รักในความเป็นพืชนะคะซึ่งแผ่นหนังจริงๆทางนี้ทางกลุ่มเรื่องของแผ่นหนังเนี่ยเราไม่ได้หยุดการพัฒนานะคะก็ยังพัฒนาให้คุณภาพสูงไปซึ่งมองว่าต่อไปอาจจะเกิดเป็นเฟอร์นิเจอร์จากจากแผ่นหนังซึ่งมีคุณภาพสูงกว่านี้แต่อันนี้เป็นงานขั้นแรกของแผ่นหนังเนี่ย แล้วโดยตัวคุณสมบัติเขาเนี่ยเขายังไม่เหมาะกับทำงานชิ้นใหญ่แล้วก็เลยเอามาทำเป็นงานชิ้นเล็กเพื่อเสริมสร้างรายได้สะท้อนกลับในบางส่วนให้กับชุมชนก่อนค่ะการพัฒนางานของวิทยาลัยชุมชนที่เข้ามาสร้างอาชีพในพื้นที่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เรามองเนี่ยเรามองวัสดุเนี่ยน่าจะอยู่ต้นทางเนี่ยจะต้องอยู่ที่ชุมชนเป็นหลักเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการเคลื่อนวัสดุหรือใช้วัสดุนอกเข้ามาเพราะฉะนั้นเราจะมองฐานกันว่าจริงๆที่เนี่ยเขามีอะไรแล้วเราจะต่อยอดตัวเนี้ยขึ้นไปยังไงเพื่อเป็นการลด ลดเงินลงทุนแล้วก็ทำให้ผลิตภัณฑ์ที่มีอยู่ในชุมชนเนี่ยได้พัฒนาต่อยอดขึ้นมาค่ะ
นะครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากหน่วยงานวิทยาลัยชุมชนสระแก้วนะครับ ร่วมกันกับวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้นะครับได้ ชักชวนมาให้ทำกิจกรรมเป็นวิทยากรนะครับหาวิธีการใช้ประโยชน์การเพิ่มมูลค่าคุณค่าจาก หนังเทียมนะครับเราเรียกว่าเป็นหนังเทียมหนังที่ผลิตจาก กากโกโก้เหลือใช้นะครับเพื่อที่จะเอาไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้นมานะครับโดยใช้หลักคิดของ บี ซี จี ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้ชุมชนนะครับได้ มีผลิตภัณฑ์เป็นผลิตภัณฑ์ทางเลือกสำหรับชุมชน แล้วก็สามารถเอาไว้ใช้ในการจัดจำหน่ายหรือว่ากิจกรรมเวิร์กช็อปในอนาคตถ้าเกิดเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับการท่องเที่ยวเชิงประสบการณ์นะครับก็สามารถมีกิจกรรมเล็กๆซึ่งใช้ระยะเวลาในการทำงานเนี่ยประมาณสักประมาณ สามหรือสี่ ชั่วโมงก็สามารถได้ผลิตภัณฑ์เป็นเครื่องประดับนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ก็สามารถต่อยอดเสริมมูลค่าเพิ่มมูลค่าทำขยายผลเป็นเชิงพาณิชย์ได้ครับเ, บื้องต้นเลยนะครับเราเน้นที่ผลิตภัณฑ์ชิ้นเล็กๆนะครับก็จะเป็นเครื่องประดับ ทั้งเข็มกลัดนะครับแล้วก็เครื่องประดับขนาดเล็กครับอย่างน้อยนะครับได้นับหนึ่งในส่วนของผลิตภัณฑ์ของที่ระลึกนะครับโดยเราได้เริ่มจากเครื่องประดับในวันนี้ผมมั่นใจว่าชุมชนนี้ถ้าเกิดเอาไปต่อยอดเนี่ยก็จะมีความเชี่ยวชาญมากยิ่งขึ้นนะครับและก็สามารถขยายผลได้อีกหลากหลายเลยทีเดียวครับ
หลังจากจบนี้ไปแล้วชุมชนจะมีผลิตภัณฑ์ไปจำหน่ายหรือยังไงครับ
อันนี้เป็นที่แน่นอนเลยครับผมว่าผลงานคอลเลกชันนี้นะครับสามารถขยายผลในเชิงพาณิชย์ได้แล้วก็ตอบโจทย์ของเราเรียกว่าเป็น niche market นะครับที่กลุ่มเป้าหมายเน้นในส่วนของการรักโลกนะครับแล้วก็ที่มุ่งเน้นในส่วนของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับกลุ่มนี้ตอบโจทย์แล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยผลิตภัณฑ์ก็ยังมีคุณค่านะครับสำหรับคนที่เดินทางมาแล้วก็เอาไปฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ตอนนี้หน่วยงานคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับเรามีรายวิชาที่ร่วมมือกันกับผู้ประกอบการนะครับเราดีไซน์รายวิชานี้โดยเฉพาะเลยเพราะว่าเราเป็นสาขาวิชาออกแบบผลิตภัณฑ์เพราะฉะนั้นเราจะเน้นให้ นักออกแบบได้ทำงานกับผู้ประกอบการมืออาชีพโดยในครั้งนี้เรามุ่งเน้นในส่วนของวิสาหกิจชุมชนคุ้มเพชรโกโก้โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคุณตั้มเป็น generation รุ่นใหม่นะครับที่มี vision นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ทำความร่วมมือกันตอนนี้เราให้นักแบบนะครับคิด concept ขึ้นมาแล้วก็ศึกษาต่างๆนะครับโดยที่เราทำงานกันออนไลน์ก่อนในเบื้องต้นนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่วงระหว่างพัฒนา concept ซึ่งทำได้หลากหลายมากๆเลยครับสำหรับโกโก้ในชุมชนนี้นะครับเดี๋ยวผมว่าเสน่ห์ของชุมชนนี้เนี่ยมีอยู่นะครับแล้วก็โดยเฉพาะพื้นที่นะครับ ที่เขาได้พยายามได้เพาะปลูกโกโก้ซึ่งจริงแล้วปลูกยากนะครับแต่ว่าเนื่องจากผลโกโก้พอปลูกแล้วนะครับระยะเวลาเขาเนี่ยได้หลายปีมากเลย แปดสิบเก้าสิบ ปีนะครับให้ผลระยะยาวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถเอาไปต่อยอดแล้วก็สามารถสืบทอดกับกับรุ่นต่อๆไปได้อีกแล้วก็ขยายผลในพื้นที่ต่อๆไปได้อีกอย่างกว้างขวางเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีโอกาสในส่วนนี้นะครับผมว่ายังสามารถต่อยอดขยายผลสิ่งที่อยากจะทำก็คือทำความร่วมมือกับหน่วยงานอื่นๆเพราะว่าศาสตร์ของทางด้านนี้นะครับต้องเราเรียกว่าเป็นต้องบูรณาการหลายศาสตร์เลยทีเดียวนะครับทั้งด้านการตลาดมาช่วยกันนะครับด้านด้านการออกแบบมาช่วยกันนะครับด้านการส่งเสริมการส่งออกต่างๆมาช่วยกันนะครับด้านฟู้ดไซน์ต่างๆนะครับมาส่งเสริมกันเราเราเรียกว่าอยากให้ครบตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำทั้งหมดเลยครับขอบคุณครับ
ของเราจะไม่มีอะไรที่ทิ้งเลย
ครับ
ทำได้ทุกอย่างแม้แต่ เปลือกโกโก้เมล็ดโกโก้ เปลือกที่เราผ่าออกมาแล้วก็ยังมาทำเป็นหนังได้
อ่าวันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราทำคือทำจากเปลือกโกโก้
จ้ะ คือ ทำจากเปลือกโกโก้ค่ะทำเป็นตุ้มหูค่ะอาจารย์ท่านมาสอนค่ะทำเป็นตุ้มหูค่ะที่แรกๆเลยอ่ะ
อะไรนะครับ มันนูนขึ้นอะไรเงี้ย
ทางกลุ่มไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็คิดแต่เออเอาไปเผาถ่านเผาถ่านก็ได้
เอ่อ
เออทำปุ๋ยก็ได้
หยดบนต้น
ว่าหลังจากนี้
นิดเดียวใช่ใช่มันต้องเหมือนเหมือนลายๆนูน
ได้เรียนรู้แล้วเนี่ย ถ้าว่าเราจะมีการพัฒนาฝีมือหรือในอนาคตเนี่ยเราอาจจะ
จะพัฒนาฝีมือถึงว่าออกขายได้
ให้มันนูนๆอย่างนี้เลยครับ
อืมอาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวชิ้นหนึ่งที่
อืมส่งได้ใช่ใช่ชิ้นหนึ่งใช่ใช่
จาก คุดไปได้เนาะ
ค่ะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์หนังที่ของกลุ่มได้ได้ดำเนินการนะคะแล้วก็อันนี้ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนอีกกลุ่มที่พัฒนาของลุงบุญเพ็งค่ะช่วยในการเย็บแล้วผ้าที่เอามาใช้เนี่ย
อ่า
เราก็มองผ้าในพื้นถิ่นเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าวัตถุดิบที่อยู่ในกระเป๋าใบนี้จะเป็นวัตถุดิบที่อยู่ในพื้นถิ่นของจังหวัดสระแก้วนะคะอันนี้ก็เป็นผ้าขาวม้าที่ทอด้วยคนที่จังหวัดสระแก้วเหมือนกันก็เอามารวมกันสร้างอัตลักษณ์ขึ้นมาเราจะเห็นว่างานหัตถกรรมบางตัวเนี่ยเราก็พยายามใช้วัสดุในในพื้นถิ่นของเรานะคะอย่างงานสมุดทำมือหรืองานกล่องต่างๆเนี่ยใจเราอยากให้เครือข่ายวิสาหกิจที่มีความหลากหลายเนี่ยถ้าเกิดเราต้องใช้เนี่ยเราจะชำเลืองมองดูวิสาหกิจข้างๆมันก็เป็นการขยับเขยื้อนกลุ่มเศรษฐกิจในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนอื่นๆด้วยค่ะค่ะ
เรามีการส่งเสริมที่จะไป go inter ยังไงบ้างครับจากผลิตภัณฑ์ตัวนี้หนัง หนังจากโกโก้เนี่ยฮะ
ตัว ตัวนี้เราเราเราต้องการไป go inter นะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่เล่าให้ฟังคือเรารอคุณภาพหนังอีกนิดหนึ่งซึ่งเป็นงานวิจัยของทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชนได้ประสานกับมหาลัยเกษตรศาสตร์เรากำลังพัฒนาแผ่นหนังอ่ะให้มันมีคุณภาพขึ้นอีกระดับหนึ่งซึ่งตรงเนี้ยค่ะพร้อมไปแต่เนื่องจากว่าตัวนี้พอเราไปเนี่ยเขาไปเจออากาศเย็นอากาศร้อนบางตัวเนี่ยอุณหภูมิเขา แผ่นหนังยังยังยังไม่สามารถคงคุณภาพเดิมไว้ได้ค่ะ แต่ว่าในแนวโน้มถ้าเกิดเราพัฒนาแผ่นหนังขึ้นมานะคะเรามองไปถึงงานเฟอร์นิเจอร์หรืองานพวกแฟชั่นต่างๆที่จะ go inter ไปตรงนี้เรามีความพร้อมอยู่ในระดับหนึ่งอยู่แล้วคือตลาดมีแล้วค่ะเหลือคุณภาพแผ่นหนังเราอีกนิดนึงตรงนี้ทางกลุ่มนะคะสามารถขับเคลื่อนไปได้ค่ะ ในในมุมมองของการทำงานของกลุ่มวิทยาลัยชุมชนสระแก้วนะคะสำหรับการมาทำโกโก้ครั้งนี้จริงๆเราได้รับความร่วมมือจากหอการค้าจังหวัดสระแก้วนะคะที่ช่วยขับเคลื่อนขึ้นมาจริงๆหอการค้าจังหวัดสระแก้วเนี่ยวางแผนให้เป็นเป็นกลุ่มวิสาหกิจคุ้มเพชรโกโก้เนี่ยเป็นหนึ่งวิสาหกิจหนึ่งหอการค้าประจำจังหวัดจึงเป็นความร่วมมือกันระหว่างวิทยาลัยชุมชนกับหอการค้าและของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในการดำเนินงานเพราะฉะนั้นสิ่งที่กลุ่มโกโก้ ทำเนี่ยนะคะสิ่งที่วิทยาลัยชุมชนมองเห็นหอการค้ามองเห็นเนี่ยเรามองเห็นว่าพลังของกลุ่มชุมชนเนี่ยเขามีศักยภาพแล้วก็มีความพร้อมที่จะรับ องค์ความรู้ต่างๆมีความพร้อมที่จะขับเคลื่อนก็อยากจะฝากให้กับหน่วยงานต่างๆเนี่ยจริงๆอ่ะเนื่องจากว่ากลุ่มเนี้ยเป็นกลุ่มเพิ่งเริ่มต้นแล้วก็เป็นกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มใหม่ที่ยังขาดนวัตกรรมหลายๆส่วนด้วยนะคะ อยากจะบอกว่าโกโก้ของสระแก้วเนี่ยไม่เป็นสองรองใครแล้วก็การที่จะไม่เป็นสองรองใครหรือเราจะเป็นโกโก้อันดับต้นๆของประเทศได้เนี่ยก็ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายๆเครือข่ายช่วยกันแม้กระทั่งการประชาสัมพันธ์การสื่อสารต่างๆอันนี้เราอ่ะอยากได้เครือข่ายความร่วมมือและอยากได้แนวการพัฒนาร่วมกันค่ะ วันที่ท่านนายกลงมาในพื้นที่นะคะวันนั้นทางกลุ่มเนี่ยก็มีโอกาสได้นำเสนอน้ำโกโก้พร้อมดื่มนะคะเป็นผลิตภัณฑ์โกโก้พร้อมดื่มซึ่งเป็นโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ทางกลุ่มเนี่ยได้คิดสูตรขึ้นนะคะโดยการนำเสนอร่วมกับหอการค้าจังหวัดสระแก้วซึ่งอยากจะบอกว่ารสชาติของโกโก้ของกลุ่มคุ้มเพชรโกโก้เนี่ยมีกระบวนการผลิตและกระบวนการสร้าง รสชาติเนี่ย คือติดหนึ่งในสิบของประเทศอยู่แล้วนะคะโดยโดยผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นวันนั้น ได้รับความสนใจแล้วก็ทำให้เนี่ยมีการกำหนดทิศทางจากท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็มองว่าอืมโกโก้รสชาติอย่างเงี้ย น่าจะได้รับการพัฒนาสานต่อจึงมองให้กลุ่มโกโก้ของจังหวัดสระแก้วเนี่ยท่านมองว่าน่าจะเป็นหนึ่งในการทำอุตสาหกรรมระดับย่อยนะคะในโกโก้ของประเทศค่ะก็ตอนนี้ก็จะมีการตั้งฐานให้กลุ่มคุ้มเพชรโกโก้เนี่ยเป็นอุตสาหกรรมย่อยนะคะหรืออุตสาหกรรมระดับหนึ่งที่จะผลิตโกโก้ในของจังหวัดและถ้าเกิดในอนาคตเป็นไปได้น่าจะอยู่ในระดับภาคค่ะ